ฟันธงถูกใจ แอดไลน์แอดสิงห์สนามคอบอลโตจริง ร่วมทีมไปด้วยกัน แอดไลน์ S S I N G S A N A M
ฟุตบอลลีโวไทยลีกประจำวันศุกร์นี้นะครับเป็นการเจอกันระหว่างลำพูนวอริเออร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของ True Bangkok United นะครับก่อนที่จะติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็หากใครชอบสนะฟุตบอลแบบนี้นะครับคลิกตามลิงก์ที่แปะไว้ตรงคอมเมนต์ได้เลยโดยความพร้อมของสองทีมนะครับเราไปเริ่มกันที่ลำพูนวอริเออร์ของอเล็กซานโดรเอกามานะครับสะกดคำว่าชนะยังไม่เป็นแพ้มาสองนัดติดต่อกันนะครับล่าสุดก็บุกไปแพ้ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดศูนย์ประตูต่อสามนะครับความพร้อมเกมนี้นะครับกามาก็ต้องรอเช็คความฟิตของมิดฟิลด์อย่างโมเมดออสมานนะครับรวมไปถึงแนวรับอย่างพชรพลอินทานีแล้วก็นักเตะคนอื่นๆด้วยนะครับข่าวดีก็จะได้อนันต์ยอดสังวานนะครับฟิตเต็มร้อยกลับมาช่วยทีมอีกครั้งนะครับขณะที่ขุมกำลังอื่นๆยังอยู่กันครบครับแนวรับก็อาจจะใช้มิก้าชูนุนศรีอาริซิโซโก้รวมไปถึงทางสถาวุฒิอินแป้นนะครับเป็นตัวหลักขณะที่ด้านกลางก็มีอัครพงษ์พุ่มวิเศษนะครับคอยบัญชาเกมส่วนแนวรุกนะครับมีทั้งเดนิสมูเดโลลูก้ามองบองลวินนะครับรวมไปถึงอนันต์ยอดสังวานเป็นตัวเลือกครับข้ามไปที่ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดของโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานนะครับเกมที่ผ่านมาเสมอกับเมืองทองไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับความพร้อมเกมนี้ข่าวดีก็จะได้มาริโอทอมเบียกองหลังตัวหลักกลับมาช่วยทีมอีกครั้งนะครับหลังจากพ้นโทษแบนเรียบร้อยแล้วขณะที่ ขุมกำลังอื่นนะครับก็ต้องรอเช็คความฟิตของอามาดูซูคูน่ากองหน้าชาวฝรั่งเศสนะครับแต่คาดว่าน่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวสำรองเช่นเดียวกันกับบาเซลเจราดีที่กลับมาลงฝึกซ้อมกับทีมได้แล้วนะครับน่าจะออกสตาร์ทบทมานั่งสำรองเช่นเดียวกันขณะที่ขุมกำลังอื่นยังอยู่กันครบนะครับแนวรับก็ยังคงมีเอลตันคอนคาเวสรวมไปถึงนิติพงษ์เสลานนท์เสด็จกลางครับธิติพันธ์พ่วงจันทร์ทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรรวมถึงปกเกล้าอนันต์พร้อมลุยครับส่วนตัวรุกวางมามุดดาฮัตฮารวมไปถึงวิลเลียนโมต้าแล้วก็อีกหนึ่งคนน่าจะเป็นลุงรัฐภูมิจันทึกในการลงสนามครับความน่าจะเป็นของเกมนี้นะครับต้องบอกว่าลำพูนต้องการที่จะคว้าสามแต้มมากๆเลยนะครับเกมนี้ได้เปรียบตรงกลับไปเล่นที่สนามแม่กวงหลังเย่าของตัวเขาเองนะครับแต่ปัญหาของลำพูนวอริเออร์ฤดูกาลนี้เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเกมรับค่อนข้างที่จะอ่อนยวบนะครับแล้วก็มักเสียประตูง่ายๆขณะที่ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับแม้เกมที่ผ่านมาจะสะดุดเสมอแต่ว่าภาพรวมของพวกเขาค่อนข้างที่จะดีนะครับขุมกำลังแน่นปึกทุกตำแหน่งครับวันนี้หากไม่เล่นผิดฟอร์มเองยังเชื่อว่าทางทรูแบงค็อกยูไนเต็ดยังคงเหนือกว่านะครับเกมที่เสมอกับเมืองทองต้องยอมรับว่าแนวรับของพวกเขาเหนียวแน่นแล้วก็เกมรุกของพวกเขาจบสกอร์ไม่คมเท่านั้นเองนะครับทำให้ไม่สามารถเผด็จศึกเมืองทองได้เกมนี้เชื่อว่าจะเป็นเกมที่สนุกสูสีทางลำพูนเอง ก็น่าจะเปิดเกมบุกนะครับน่าจะเข้าทางทรูแบงค็อกยูไนเต็ดที่จะใช้โอกาสโต้กลับเร็วครับคอยจัดการกับทางลำพูนยังเชื่อว่าด้วยประสบการณ์แล้วก็ชั้นเชิงลูกหนังที่ดีกว่าน่าจะทำให้ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับบุกไปชนะลำพูนวอริเออร์ได้นะครับแต่ว่าเป็นการชนะแบบเฉือนๆครับ
ฟันธงถูกใจ แอดไลน์แอดสิงห์สนามคอบอลโตจริง ร่วมทีมไปด้วยกัน แอดไลน์ S S I N G S A N A M.